ทุกคนคะ โอ้ย Nema. แครกแครกแครก ถ้าลูกสุกนะคะ ดึงออกมามันจะเป็นอย่างนี้ง่ายๆ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือ ในเวลาเดียวกัน <laughs> professional นี่คือถาดของเรานะคะ เข้ามาเลย เย้ ไปดูนะ ตกใจเราไหมหอย ซุปค่ะ original เลยนะคะ อือฮะ
Nije.
เนียกูด สวัสดีค่ะทุกคน อุ้มทักทายทุกคนนะคะ จากเมืองพอชิกะ ประเทศเซอร์เบียค่ะ วันนี้อุ้มนำบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนอีกแล้ว ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยเด้อ วันนี้นะคะ อุ้มก็ยังอยู่ที่บ้านของคุณแม่นะคะ จริงๆวันนี้ตามแผนการแล้วเราจะไม่มี plan ไปเก็บลูกราสเบอร์รี่ที่เขาอีกลูกหนึ่งนะคะ จากนิสัยคนไทยเราๆเนี่ยจะมีความขี้เกรงใจนะคะ กลัวคนอื่นจะคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะ ขี้เกียจ สันหลังยาวเนาะ เราก็ถือคติที่ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายนะคะ ให้ลูกท่านเล่นอะไรยังไงก็ว่าไปเนาะ อุ้มก็เลยขอคุณแม่นะคะ มาตัดกิ่งดอกไม้ค่ะ ตกแต่งดอกไม้นะที่มันแห้งเหี่ยวแล้วนะ ซึ่งคุณแม่นะไม่สามารถที่จะนั่งเหมือนที่อุ้มนั่งอยู่ตอนนี้ได้ค่ะทุกคน เราก็เลยนะคะ อยากจะช่วยคุณแม่นะคะ เป็นการฆ่าเวลาไปด้วยแต่ละวันแต่ละวัน นอกจากจะช่วยทำงานบ้าน ทำกับข้าว ดูแลแพะ เอ้ย ดูแลแกะค่ะทุกคน ให้อาหารไก่ ให้อาหารหมูแล้วนะคะ อุ้มก็เนี่ยค่ะ ทำกิจกรรมต่างๆเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ เป็นสวนลูกแพร ตรงนี้ก็เป็นแอปเปิล แล้วก็เป็นลูกแพรนะคะ ไปเป็นแถวยาวลงไปข้างล่างเลยค่ะ ส่วนแอปเปิลแกก็ยังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ ต้นนี้สุกแล้วค่ะทุกคน อุ้มพามาดู นี่ไงคะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้สุกแล้ว หล่นแล้วค่ะ อุ้ย นั่น ร่วงแล้วนะคะ โอ้ สุกแล้วค่ะ หมาบ้านเพื่อนบ้านก็เห่าเรานะคะ นั่น เห็นไหมคะ มันสุกแล้ว มีแมงมาเจาะแล้วด้วย โอ้ ทุกคนคะ โอ้ย แต่มันลูกเล็กนะคะ อันนี้เขาน่าจะเอาไปทำเหล้าขาวนะคะ บ้านนี้ใครมาก็ต้องกิน แต่ว่ามันเปรี้ยว ดก ไม่รู้จะดกไปไหนนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวเข็ดฟัน ดูต้นแค่นี้นะคะ ก็แย่งกันติดดอกออกผล ต้นแค่นี้เองค่ะ ยาวประมาณเอวนะคะ สูงประมาณเอว <laughs> เดี๋ยวเราไปให้อาหารไก่กัน ดูสิ ไข่ อุ้ย
Nema.
เนมา ไม่มีไข่
Nema gnezdo.
เนมา
Nema.
อ๋อฮะ เนียกูด
Morat ćemo da
อันเนี้ยโอเค
donesemo
หนู ไม่มีไข่วันนี้ ไม่มีไข่ ไปค่ะ ตึ๊ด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  เราเลยไม่ไข่ โอ้ยเขามารอเอาไข่แล้วค่ะ เอาไปเอาไปหลบหลบหลบ รอเอาไข่แล้ว แรกแรกแรก ไอ้มามา
นี่คือครัวภายในบ้านนะคะ ก็จะมีของใช้เล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนครัวที่เขาทำกับข้าวจริงๆ เขาจะไปทำกันในครัวเก่าค่ะทุกคน ซึ่งอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปชมจ้า
ใหญ่มาก
ทั้งหมดนี่คือผักสดๆจากสวนนะคะ คุณย่าค่ะ คุณพ่อแวะไปเอามานะคะ เมื่อวานจ้า เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันในครัวนอกบ้านกันนะคะ มันอยู่ในนี้แหละค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ตรงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันหมูนะคะ เราจะเอามาทอดซุกินี่จ้า
น้ำมันหมูค่ะ จะใช้ในการทอดซูกินี่นะคะ ซุปค่ะ original เลยนะคะ ดั้งเดิม ซุปเป็นน่าจะเป็นกระดูก เนื้อนะคะ หรือกระดูกหมู ตุ๋นค่ะตุ๋น บวบชุบแป้งทอด
และนี่ก็คือซูกินี่ที่เราปอกทำความสะอาดแช่ทิ้งเกลือไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เราเอาไปคลุกกับแป้ง เอาไปจิ้มกับไข่ แล้วก็เอาลงทอด ลักษณะหน้าตาออกมาก็จะ ประมาณนี้แหละค่ะ
บวบทอดไข่นะคะ ไข่ทอดบวบ ง่ายๆนะคะ แต่ว่า กลิ่นหอมน่ากินมาก
เห็นคุณพ่อถือกระติกน้ำอย่างนี้แล้วนึกถึงสมัยเราเป็นเด็กๆค่ะ หิ้วกระติกน้ำไปเถียงนาน้อยไปดำนาไปเกี่ยวข้าว วันนี้เราไม่ได้จะมีแผนการว่าเราจะมาเก็บราสเบอร์รี่นะคะทุกคน แต่เนื่องจากว่าฝนไม่ตกติดกันหลายวันคุณพ่อก็เลยจะมารดน้ำต้นราสเบอร์รี่เนาะ นางก็เลยชวนเรามาด้วยค่ะ
เรามาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน
นี่คือถาดที่เราจะไปเก็บราสเบอร์รี่กันค่ะ
ครับ เวลาเก็บแล้วค่ะ คุณพ่อจะไปอยู่ตรงนู้น
ในเวลาเดียวกัน <laughs> professional แล้วก็ไม่ professional นี่คือถาดของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำนะคะที่เอาไว้รดน้ำนะคะ รดพวกราสเบอร์รี่นะคะ ทุกคนคะ อลังมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ ไปใส่ท่อน้ำค่ะ เปลี่ยนเหมือนคล้ายๆกับหัวกรองน้ำนะคะ นี่ <laughs> จะชิมให้ดู ชิมให้ดูนะ ฟินมาก ซุปเปอร์ คุณพ่อชมว่าทำงานดีนะคะ <laughs> หลักล้าน คุณพ่อบอกว่าเราทำงานละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ไม่เหลือแบบว่าลูกที่แบบสุกสวยๆนะ อุ้มไม่เหลือเลยค่ะ อุ้มเก็บแบบละเอียดมากเลยนะคะ นางบอกว่า บราโว บราโว นะ อุ้มถามว่าคุณพ่อคะ เขารับซื้อกิโลละเท่าไหร่คะ ทุกคน กิโลหนึ่งนะคะ 4.5 นะคะ ยูโรนะคะ 4 4 16 ประมาณกิโลละ 150 บาทเองค่ะ กิโลนะคะทุกคน เยอะมากเลยนะ ถ้าเราซื้อที่เยอรมันนะคะ 1 ขีดค่ะทุกคน ขาย 2 ยูโรกว่า 1 ขีดนะคะ 2 ยูโรกว่าก็ 70 กว่าบาทแล้วค่ะทุกคน ก็ถือว่าที่เนี่ยรับซื้อถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บต่อกันให้เสร็จนะคะ แล้วไม่รู้จะกลับบ้านตอนไหนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกันเก็บนะคะ ราสเบอร์รี่นะคะ ครั้งแรกในการเก็บราสเบอร์รี่ของอุ้มในสวนเลยนะคะ ในไร่เลยอะ พูดว่าในไร่เลยก็ว่าได้นะคะ อยู่บนเขาค่ะทุกคน อุ้มบอกว่าคลิปนี้นะคะ อุ้มคุ้มแล้วค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง ก็ตามที่บอกนะ ไม่ได้จะเอาค่าจ้างนะคะ ก็คือถึงจ้างนะคะ ก็ไม่เอาตังค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งวิวหลักล้าน ดู ทั้งวิวหลักล้าน แล้วก็ทั้งกินนะคะ กินฟรี อยากจะกินเท่าไหร่ก็กินไปโลดเลยนะคะ นะ คือพอมาแล้วค่ะ อู้ฮ่า เอามาอีกตั้ง 4-5 เข่ง นี่ไงค่ะ มาแล้ว เย้ ถ้าลูกสุกนะคะ ดึงออกมามันจะเป็นอย่างนี้ง่ายๆ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือลูกสุก ดึงออกมาก็จะมีแกนของเขานะคะ ก็จะดึงออกง่ายๆ แต่ถ้า เดี๋ยวอันนี้คือสุกค่ะ สุก แต่ถ้า อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้เขายังไม่สุกใช่ไหมคะ ดึงมา มันก็จะติดอย่างนี้มานะคะ ก็คือยังเก็บไม่ได้ อันนี้คือ ลูกนี้คือไม่โอเค นั่นหล่นแล้ว หล่นแล้ว อันนี้คือโอเคนะคะ นี่ ดึงออกมาต้องไม่มีแกน อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ แปลงนี้เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากๆ แปลงนี้ ในการเก็บราสเบอร์รี่นะคะ เราต้องเริ่มเก็บมาจากด้านล่างค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนินค่ะทุกคน แต่อีนี่นะคะ เก็บจากที่ลาดชันนะคะ ลงไปข้างล่างนะคะ รู้เลยว่ามันคือเด็กฝึกงานจ้า ในการเก็บนะคะ เราต้องเนี่ยค่ะ แหวกหานะว่าลูกราสเบอร์รี่น่ะ มันไปหลบซ่อนอยู่ตรงไหน แล้วเราก็จะต้องก้มๆเงยๆขึ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหาคนมาทำงานค่อนข้างที่จะยากนะคะ แต่สำหรับอุ้มนะ มันเป็นการมาพักผ่อนค่ะทุกคน มันเป็นการใช้สมาธิ และมันก็เป็นการ concentrate นะคะ ว่า เอ๊ะ ลูกเบอร์รี่ตรงนี้เราเก็บไปแล้วหรือยัง ในความจริงแล้ววันนี้เราจะไม่ใช่วันมาเก็บราสเบอร์รี่นะคะทุกคน แต่เมื่อวานที่คุณพ่อเก็บไปแล้วนะคะ เก็บได้ไม่เยอะนะคะ ไม่ทุกแถวเนาะ คุณพ่อก็เลยชวนอุ้มนะคะ มาเก็บเล่นๆนะคะ มาฝึกงานอุ้มก็รีบวิ่งมาเลยค่ะ ไม่ได้ทันคิดอะไรเลยค่ะ ทุกคนก็มาอย่างเดียวเลยค่ะ ฤดูกาลการเก็บเกี่ยวผลผลิตลูกราสเบอร์รี่นะคะ จะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ ถ้าเมื่อเขาสุกแดงอย่างเงี้ยค่ะ แดงฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือลูกที่เขาสุกได้ที่แล้วเนาะ เขาจะเริ่มสามารถเก็บได้ช่วงประมาณกลางเดือนของเดือนที่แล้วนะคะ มาจนถึงเดือนนี้
เยอะมาก
แล้วก็จะไล่ยาวไปประมาณ
ดีต่อใจ ระดับ 10
4 อาทิตย์ค่ะทุกคน หลังจากนั้นลูกเขาก็จะเริ่มแคระสุกไม่เต็มที่ อย่างช่วงนี้นะคะ ไล่ไปอีกประมาณไม่ถึง 2 อาทิตย์ ต้นเขาก็จะเหี่ยวแห้งแล้วค่ะ ก็หมายถึงว่าหมดฤดูการเก็บเกี่ยวลูกราสเบอร์รี่นะคะ แต่เขาก็จะไปเก็บผลไม้ชนิดอื่นๆแทนจ้า
แถวต่อมานะคะ คุณพ่อเห็นอุ้มแบบว่าก้มๆเงยก้มๆเงยๆนะคะ นางก็บอกว่าเธอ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 ต้องเก็บจากตีนเขาขึ้นไปข้างบนอย่าไปเก็บอย่างนี้ เดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุผิดพลาดขึ้นมาหัวขมำพื้นเธอกลิ้งตกเขา ฉันจับเธอไม่ทันนะ
บรรยากาศนะคะทุกคน ฟิน ฟินมากค่ะฝีมือของเราเอง คุณพ่อพักดูดยา เริ่มจะมืดแล้วนะ ตามตูดคุณแม่ มันไม่กัด
หลังจากที่เก็บเบอร์รี่นะคะ มาถึงบ้านนะ คุณพ่อก็ไปทำธุระต่อนะ อุ้มก็อยู่ช่วยคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้องแกะเข้าคอกเข้าบ้านกันจ้า ตอนอยู่บนเขามันก็จะมืดๆนะคะ ทุกคนพอมาสู่โลกปกติแล้วนะ มันก็จะ
Translator.
ยังมีความสว่างที่แบบ
Vidimo se.
พอดีค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ2 ทุ่มแล้วค่ะ ทุกคนก็อากาศยังดีอยู่เลยจ้า
Nije gut.
Čekaj, ima dobro, daj.
Aha.
Nije još.
Nije gut. Nije gut.
น้องแกะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ อุ้มก็ช่วงที่รอคุณแม่นะคะ เดินเรา <laughs> ขอแวะสวนแบล็คเบอร์รี่แป๊บ
อันนี้สุกแล้วค่ะ ว้าว กินให้ดูเลยนะคะ ไอเดเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
Hoć.
เฮียเฮียมามา <laughs> น้องแพะกลัวเรา กลัวเรา เอียเออ
คุณแม่ต้องหลอกล่อหลายนาทีมากเลยนะ กว่าจะยอมเข้าคอกค่ะ เพราะว่าเขาตกใจเราจ้า
ไอเดขังเรียบร้อยแล้ว เอาตกใจเราไหมหาย Papa das Papa.
Yes.
Mama. อือฮึไปค่ะเข้าบ้านยุงเยอะมากเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาแล้วมาแล้ว
เขากินน้ำนะคะ เมื่อกี้อุ้มก็ตักน้ำใส่ให้ อู้หู <laughs> เขากลัวเรามากเลยค่ะทุกคน หัวใจวายตายนะคะ ตะกี้อุ้มตักน้ำแล้วก็ใส่ข้าวโพดแห้งให้เขานะคะ นั่นค่ะ เขากินข้าวโพดแห้งอยู่นะคะ สำหรับวันนี้น้องแกะ คุณแม่แล้วก็อุ้ม มีคุณพ่อด้วยนะคะ ต้องขอตัวไปแล้วนะ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ